รัตนะ แปลว่า คือเรื่องให้เกิดความยินดี สิ่งซึ่งให้เกิดความยินดี เขาเรียกว่ารัตนะ ในทางวัตถุก็แก้วแหวนเงินทอง ทางจิตใจก็คือ สิ่งที่เกิดความ ยินดี ทางจิตใจ ทางนามธรรม ก็ได้แก่พระรัตนตรัยที่น่ายินดี ยิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทอง เพราะมีสามอย่างก็เลยเรียกว่า รัตนะสาม รัตนะสามอย่าง แต่ยังมีทางที่จะดูให้ลึกซึ้งจนเป็นอย่างเดียวก็ได้ คือดูในแง่ที่ว่าถ้าแยกไปสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีไม่ได้ ไม่มีพระพุทธก็ไม่มีพระธรรมและพระสงฆ์ ไม่มีพระธรรมก็ไม่มีพระพุทธขึ้นมาได้ เพราะพระพุทธเจ้านี่เป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะมีพระธรรมให้ตรัสรู้ ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีผู้ปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไร และจะไม่อยู่ยืนยาวต่อไปได้ หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็เงียบหายไป นั่นเราจึงเห็นความจำเป็นที่สิ่งทั้งสามนี้จะต้องเนื่องกัน แยกออกจากกัน